ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยจะมาสอนวิธีนับเวลาแบบไทยกันนะคะ วิธีนับเวลาแบบไทยค่ะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินคนรุ่นปู่ย่าตายายหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ เรียก 10 นาฬิกานะคะว่า 4 โมงเช้า หรือ 11 นาฬิกานะคะว่าเป็น 5 โมงเช้ากันนะคะ หลายๆคนค่ะ ก็อาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเรียกแบบนั้น วันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆนะคะ จะขอมาเล่าเรื่องการนับเวลาตามประเพณี หรือว่าวิธีการนับเวลาแบบไทยนั่นเองค่ะ วิธีการนับเวลาแบบนี้นะคะ ก็จะเจออยู่ 3 คำก็คือ โมง ทุ่ม และตีนั่นเองค่ะ คนไทยสมัยก่อนนะคะ ใช้การตีฆ้องและตีกลองค่ะ เพื่อเป็นสัญญาณค่ะในการบอกเวลา คำว่าโมงนะคะ จึงเป็นคำที่เลียนเสียงของฆ้องนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าทุ่มค่ะ ก็จะเลียนเสียงมาจากเสียงกลองค่ะ คำว่าโมงนะคะ หมายถึงวิธีการนับเวลาตามประเพณีในเวลากลางวันค่ะ ถ้าเวลานะคะเป็นก่อนเที่ยงวัน ตั้งแต่ 7 นาฬิกาค่ะ ถึง 11 นาฬิกา เราก็จะเรียกว่าโมงเช้า ถึง 5 โมงเช้าค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น 12 นาฬิกานะคะ จะนิยมเรียกว่าเที่ยงวันค่ะ ถ้าหลังเที่ยงวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาค่ะ เราก็จะเรียกว่าบ่ายโมงค่ะ ถึงบ่าย 5 โมงนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเลยไปถึง 18 นาฬิกาค่ะ เราจะนิยมเรียกว่า 6 โมงเย็นหรือว่าย่ำค่ำค่ะ คำว่าทุ่มนะคะ ก็จะหมายถึงวิธีการนับเวลาตามประเพณีสำหรับ 6 ชั่วโมงแรกของกลางคืนค่ะ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกานะคะ จนถึงเวลา 24 นาฬิกาค่ะ จะเรียกว่า 1 ทุ่มถึง 6 ทุ่ม แต่ว่า 6 ทุ่มค่ะ เราจะนิยมเรียกกันว่า 2 ยาม คำว่าตีนะคะ ก็จะหมายถึงวิธีการนับเวลาตามประเพณีในเวลากลางคืนหลังเที่ยงคืนค่ะ ซึ่งจะนับตั้งแต่ 1 นาฬิกาค่ะ จนถึง 6 นาฬิกา เราจะเรียกกันว่าตี 1ถึงตี 6ค่ะ
แต่ตี 6นะคะ เราก็นิยมเรียกกันว่าย่ำรุ่งค่ะ
แล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆคนนะคะ ที่ยังสงสัยคำหนึ่ง นั่นก็คือคำว่ายามค่ะ ไม่ได้หมายถึงรปภ.นะคะ หรือว่าผู้รักษาความปลอดภัยนะคะ แต่คำนี้ค่ะ จะหมายถึงคำที่คนไทยนะคะ นับกันตามแบบไทยๆค่ะ กับยาม ของแขกตามที่ปรากฏในบาลีนั้นนะคะ แตกต่างกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพราะว่าคืนหนึ่งของเราค่ะ แบ่งเป็น 4 ยาม ยามละ 3 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ 1 ยามก็คือตั้งแต่เวลาย่ำค่ำ ก็คือจะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะคะ ถึง 3 ทุ่มหรือว่า 21 นาฬิกาค่ะ เรียกว่ายามหนึ่งค่ะ 2 ยามก็จะหมายถึงหลังเวลา 21 นาฬิกานะคะ หรือว่า 3 ทุ่มเป็นต้นไป จนถึงเวลา 24 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืน หรือนะคะเราจะเรียกว่ายาม2ค่ะ ต่อไปนะคะ ยาม3 ก็คือหลัง 24 นาฬิกาค่ะ ไปจนถึงเวลาตี 3ค่ะ หรือว่า 3 นาฬิกานะคะ เรานะคะจะเรียกกันว่ายาม3ค่ะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายก็คือ 4 ยาม ก็จะหมายถึงหลังจากตี 3ไปจนถึงยามรุ่งหรือว่า 6 นาฬิกาค่ะ เราจะเรียกกันว่ายาม4ค่ะ ซึ่งเป็นยามสุดท้ายของค่ำคืนนั้นค่ะ ระบบนี้นะคะใช้กันมาในบางรูปแบบค่ะ ตั้งแต่สมัยของราชอาณาจักรอยุธยาค่ะ แต่ได้รับการจัดให้เป็นหมวดหมู่คล้ายกับในปัจจุบันนะคะ ในปีพุทธศักราช 2444 ค่ะ โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่ 5 นะคะ ในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 17 หน้าที่ 206 ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ระบบดังกล่าวค่ะ ใช้ในการสนทนาระดับที่ไม่เป็นทางการเท่านั้นนะคะ และดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ เป็นวิธีการนับเวลาแบบไทย แบบสากล ตามตัวอย่างที่เรานำมาให้เห็นนี่ค่ะหวังว่าความรู้ครั้งนี้นะคะ จะเกิดประโยชน์ให้กับทุกๆท่านค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับความรู้รอบตัวในช่องคำไทยๆสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ช่องคำไทยๆด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กับช่องคำไทยๆ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ